กริยาปกติภาษาอังกฤษที่เรียกว่า regular verb นะคะ ในช่อง 2 และช่อง 3 เราจะเติม ed ท้ายคำใช่ไหมคะ ดังนั้นมันมีกฎการออกเสียงนะคะคำกริยาที่เติม ed ท้ายคำอยู่ 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ออกเสียงเป็น it หรือ ed ข้อที่ 2 ออกเสียงเป็น t กดตัว t ข้อที่ 3 ออกเสียงเป็น d เบาๆ คือตัว d นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กฎข้อที่ 1 นะคะคำกริยาภาษาอังกฤษที่ลงท้ายด้วยเสียงตัว t นะคะคือ t และตัว d คือ d เมื่อออกเป็น ted เราจะออกเป็น ted กับ tid ded เราออกเสียงเป็น dead หรือ did ตัวอย่างค่ะ start เป็น started หรือ started ก็ได้ need เป็น needed หรือ needed want เป็น wanted หรือ wanted decide ตัวนี้ออกเสียงเป็นตัว d นะคะ decided decided taste เป็น tasted หรือ tasted ก็ได้ ขอย้ำว่าไม่มีเสียงลงท้ายว่าเป็ด เห็ด เผ็ด เข็ด เสร็จ อะไรพวกนั้นนะคะครูเชื่อมโยงกับกฎข้อนี้ด้วยคำเปิดตัวของฝรั่งคำว่า ta-da นั่นเองค่ะ